สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คนอื่นตีค่าคุณแบบไหนนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเช็ค Energy กันนิดนึงนะ เราจะหยิบตัวอักษร 7 ตัวนะคะ ตัวอักษร 7 ตัวนี้ อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ หยิบได้ 7 ตัวพอดีเลย ตัว Q ตัว U นะคะ ตัว A ตัว Y ตัว I Interesting เหมือนใครมีคำถาม เขามีคำถามเหรอ สักครู่นะคะ โอเค เราเช็คพลังงานกันนิดนึงเนาะ ช่วงนี้เป็นยังไง เหมือนใครกำลังมีคำถามอะไรกับตัวเองไหมเนาะ ช่วงนี้เป็นคำถามอะไรเกี่ยวข้องกับความรักไหมคะ สงสัยอะไรเรื่องความรักหรือเปล่า ไพ่ใบแรกที่ หล่นมาคือ Judgment นะคะ โอเค เหมือนใบนี้อยากออก <gasps> Two of Cups โอเค <laughs> เรื่องความรักจริงๆด้วย The Creator อู้ Justice ค่ะ ว้าว พลังงานสวยจังเลย น่าจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกสงสัย แล้วก็อาจจะแบบเป็นช่วงที่คุยกับตัวเองก็ได้เนาะ ออกได้ทั้งสองแบบเลย เดี๋ยวเราเล่าในแบบของ part คนโสดให้ฟังก่อนก็แล้วกันนะคะ ถ้าเป็น part คนโสดเนี่ย อันเนี้ยค่อนข้างจะชัดเจนหน่อยเหมือนกับว่า แยก detail ไปอีกนิดนึงเนาะ part คนโสดเนี่ยจะแบ่งเป็นช่วงที่ เหมือนกับว่าช่วงนี้ค่ะ คุณ heal คุณดูแลใจตัวเองได้พอสมควรละ อะไรที่ เคยติดค้างกับคนเก่า ความรู้สึกแย่ๆอะไรประมาณนี้ เราคิดว่ามันจางลงมากละ มันบางจนไม่กระทบต่อใจ ของคุณเท่าไหร่ หรือว่าบางคนอะถ้า advance ไปมากกว่านั้นคือ หมดสิ้นข้อสงสัยอะไม่แม้แต่จะสงสัยหรือมีคำถามกับคนเก่าๆเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า ยอมรับแล้วก็เข้าใจในเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยอะเหมือนกับ เหมือนกับความรักอะค่ะ ตอนที่มันเกิดอะมันก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีเหตุผลสักเท่าไหร่ใช่ไหม มันไม่ได้มีแบบโอ้ต้อง1 2 3 4 5 6แล้วมันจะเป็น7 8 9เวลาที่ เลิกลาหรือว่าแยกย้ายอะค่ะ บางทีมันก็เป็นเช่นนั้นเองจริงๆอะมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณดีไม่ดีด้อยตรงไหนทำอะไรผิดพลาดมันไม่ใช่บางที คือบางทีบางครั้งก็ไม่ใช่ความผิดของใครเลย มันแค่แบบ จังหวะชีวิตมันไม่ใช่อะแล้วมันต้อง move on แล้วมันต้องไปต่อเท่านั้นเองนะคะ ดูเหมือนว่าพอคุณตั้งสติหรือว่าเรียกความรู้สึกดีๆกลับเข้ามาทีละนิดทีละหน่อยมันเหมือนมันเริ่ม มีความอบอุ่นใจ เหมือนมันกำลังจะ เข้าโหมดสู่การเปิดใจเพื่อที่จะมีความรักครั้งต่อไปนะคะ คือความรักเนี่ยไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นแบบในเรื่องของ คู่รักหรือแฟนอะไรอย่างนี้เท่านั้นนะ บางทีความรักเนี่ย ในบริบทอะเป็นความหมายของความรักของตัวเองก็ได้นะ อาจจะแบบ ช่วงนี้ก็พักใจอยู่เนาะ ที่ผ่านมาก็ทำให้คนอื่นมาเยอะแยะ ช่วงนี้อาจจะ ไหนมาดูซิ มีอะไรบ้างที่เราสามารถทำแล้วก็เติมเต็มให้ตัวเองได้บ้างนะคะ อาจจะไปเขายิมกินอาหารอร่อยๆ ดูแลตัวเองไปร้านทำผมเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ อะไรก็ตามแต่ที่คุณ enjoy ที่คุณสนุกสนานเนาะ ก็ไปเติมไปเพิ่มตรงนั้นไปทำให้ใจของตัวเองฟูฉ่ำมีความสุขที่สุดนะ มันจะเป็นทรงของแบบ แฮปปี้กับการโสดอีกครั้งหนึ่งอะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องดิ้นรนหรือว่าทุรนทุรายมากเกินไปที่จะมีความรักในครั้งต่อไปนะคะ ส่วนคนที่ มีคนคุยอยู่หรือว่าอยู่ใน relationship นะ มันจะออกทรงเหมือนว่าน่าจะมีประเด็นกัน มีประเด็นอะไรบางอย่างแต่เหมือนกับว่าเหมือนคุณเคลียร์ใจตัวเองได้ละ ไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นน่ะคืออะไรไม่รู้ แต่สิ่งที่แน่นอนและชัดเจนก็คือ มันยังอยากไปต่ออยู่ หรือว่าเรื่องนั้นน่ะมันไม่ได้ มีคุณค่ามีความหมายมีบริบทสำคัญมากจนอยากจะ เปลี่ยนใจ หรือเลือกที่จะ ตัดสินใจอะไรเด็ดขาดอะค่ะ มันยังไม่ถึงฟีลนั้นนะ อาจจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณแบบ ใจหวงหวงใจเหวี่ยงเหวี่ยงหน่อย แต่ตอนนี้ดูเหมือนกับว่าค่อนข้างโอเคแล้ว เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว กลับ มาสู่โหมดปกติและ ไม่ได้มีภาวะอารมณ์ขุ่นเคืองใจนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เอ้ย แต่นี้ดี ค่อนข้างที่จะกลับมาเชื่อใจในพลังงานของจักรวาลที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าพลังงานของตัวเอง พลังงานของตัวเองก็เหมือนแบบว่า เหมือนเป็นฟีลของคนที่บอก เอางี้ละกันขอทำให้เต็มที่สักครั้งหนึ่ง แค่ไหนแค่นั้น อะไรประมาณนี้ หรือว่า ให้พลังงานให้ธรรมชาติมันทำงานก็แล้วกัน จะได้ไม่ต้องไป ทำงานแทนท่านให้ตัวเองเหนื่อยเปล่า แล้วก็แบบเหมือนหยุมหัวตัวเองอะปล่อยให้ธรรมชาติจัดการ ส่วนคุณก็ทำ part ของตัวเองไป ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วค่อยว่ากันว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ แต่ใดๆก็ตามอะความสุขยังอยู่ ความรู้สึกดียังเต็ม แค่อาจจะมีเรื่องมีบทเรียนอะไรที่จะต้องไปทำความเข้าใจ ยอมรับกันและกันมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้ คนอื่นตีค่าคุณแบบไหนนะคะ พี่ไพ่เปิดมาให้ทั้งสองสำรับเลยเนาะ ดีจัง ขอบคุณนะคะ ใบแรกที่พี่ไพ่ให้มา <gasps> Oh my god <laughs> พูดไม่ออกเลย พูดติดๆเลย fruit ทำไม เธอมันเลิศเธอมันปังขนาดนี้ทุกคน พลังงานดีมากแล้วดูดิ สีแบบ <laughs> ฉ่ำใจมากเลย คนอ่านก็แฮปปี้ไปสิคะ <sighs> ดีจัง เหมือนใบนี้อยากจะออกใช่ไหม หรือใบนี้ <gasps> ว้าว เหมือนเพิ่งเคยได้ใบนี้เป็นครั้งแรก สวยมากเลย เออ สวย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 อีกสักใบไหมคะ เหมือนใบนี้อยากจะออก ว้าว salt นะคะโอเค โอเค โอเค แอบดูนิดนึงว่าตกเฟรมไหม ได้อยู่เนาะ โอเค พี่ไพ่บอกว่า จะบอกว่าคุณอะเลอค่าในสายตาของคนอื่นมากเลยนะคะ หรือว่ามากกว่าที่คุณคิด หรือว่ามากกว่าที่คุณรู้ตัว คุณอาจจะไม่ค่อยได้ให้เครดิตกับตัวเองเท่าไหร่ แต่คนอื่นน่ะเขาสะพรึงในความงดงามทางด้านจิตใจ ทางด้านอารมณ์ ทางด้านความสามารถทักษะ skill คือแบบ feeling เหมือนคนชื่นชมไอดอลสักคนหนึ่งอะใครก็ได้แบบไหนก็ได้ แต่เรารู้สึกว่าเราได้ feeling เหมือนคุณไม่ค่อยไม่ถึงกับไม่มั่นใจในตัวเองนะ แต่เหมือนแบบ ให้คะแนนตัวเองน้อยไปหน่อยนึงเหมือนแบบไม่ได้รู้ตัวว่าสิ่งที่ตัวเองทำอ่ะมันดีมากเลิศเลอ perfect เลยอ่ะแต่เหมือนแบบ ตัวคุณเองอ่ะอาจจะไม่ใช่ perfectionist นะแต่อาจจะเป็นคนที่ด้วยความที่แบบ มีใจรักในการทำงานนะคะชอบการทำงานแบบ เรียบร้อยครบถ้วนสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลยจะแบบ เห็นข้อบกพร่องของตัวเองแล้วก็แบบพยายามที่จะพัฒนาทำให้มันดีขึ้นนะคะแต่เผอิญบางทีเหมือนแบบ มองตรงนั้นนานไปนิดนึงอ่ะเลยไม่ได้หันมองย้อนกลับไปว่าโอ้โหคุณเดินมาไกลมากเลยอ่ะคุณพัฒนาคุณ อยู่สูงซะจนคนอื่นได้แต่แหงนคอมองแล้วนะตอนเนี้ยมองจนแต่คือแบบ แต่ความน่ารักคืออันเนี้ยมันจะเป็น feel คล้ายๆ FC เลยนะเหมือนแบบคุณมี FC เป็นของตัวเองอะหรือมีคนที่เขาชื่นชอบคุณนะคะ feeling เนี้ยแบบเป็นความรักมากๆเลยนะ รักแทบไม่มีข้อแม้เลยอะมันไพ่ทั้ง3ใบเป็นไพ่ positive ทั้งหมดเลยนะคะ positive แบบสุดๆด้วย กลับมาต่อในมุมมองใช่ไหมที่เราบอกว่าคุณไม่ค่อยได้เห็นตัวเองสักเท่าไหร่หรือว่าแบบมัวแต่แบบทำงานนะคะตั้งอกตั้งใจใช้ชีวิตของตัวเองไปคุณอาจจะมีเรื่องเยอะในหัวนะอาจจะเป็นคนที่แบบ เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นคนที่แบบ เป็นเดอะแบกของบ้านเป็นที่พึ่งของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ในชีวิตของคุณน่ะก็เลยแบบ เกือบจะหมกมุ่นในเรื่องของคนอื่นมากกว่าตัวเองหรือว่าแบบคอยสอดส่องเรื่องของคนอื่นหรือคุณอาจจะทำมันเป็นความเคยชินก็ได้นะ ทำแบบ รักคนอื่นห่วงคนอื่นแล้วก็คอยดูนั่นดูนี่แต่ไม่ค่อยได้หันมาดูตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ พี่ไพ่อยากจะบอกว่าบางทีอ่ะการที่เรารักตัวเองสนใจตัวเองอ่ะไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวนะคะ คำว่าเห็นแก่ตัวเนี่ยมันมีเส้นกั้นบางๆนิดหนึ่งสังเกตได้ไม่ยากเมื่อไหร่ที่ เรายอมทำลายใครสักคนไม่ว่าจะด้วยวาจาความคิดหรือว่าเขาอะไรมีอะไรนะมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมอะไรพวกนี้ใช่ไหมการกระทำอะไรพวกนี้การกระทำคำพูดความคิด นั่นแหละเมื่อไหร่ที่มันแบบ จิตมันเริ่มไป dark หรือว่ามัน ความอยากมันแซงขึ้นหน้าความถูกต้องอะนั่นแหละอันนั้นอะมันจะเป็นเส้นของความเห็นแก่ตัวไม่ต้องกังวลจนเกินไปคุณก็ รักตัวเองในอย่างที่คุณอยากทำนั่นแหละค่ะ แต่ พี่ไพ่เหมือนกับแค่จะ มาช่วยเป็นทีม <laughs> support แล้วก็หนุนใจให้กับคุณอีกทีนึงว่าคุณเก่งมากเลยนะคุณทำมาได้จนถึงตอนนี้นะคะมีเรื่องราวมากมายที่คุณเผชิญที่คุณฝ่าฟันที่คุณแบบ ทำมาด้วยความตั้งใจอ่ะไม่ คุณอาจจะคิดว่าไม่มีคนรู้ไม่มีคนเห็นนะในสายตาคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้พูดอะไรอ่ะ แต่เชื่อเถอะมีคนรับรู้ได้เยอะมากอะมากกว่าที่คุณคิดมาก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 นะคะ แววตาที่เขามองนี่นะกลุ่มคนนี้นะคือแบบมองด้วยความชื่นชมอะมองด้วยความรักมองด้วยความเทิดทูนมองด้วยความเคารพ เคารพเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณยิ่งใหญ่อะไรมาจากไหนหรือว่า อะไรนะพิสดารอะไรไปกว่าคนอื่นนะ แต่สิ่งที่คุณทำอะมันเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก แล้วก็ไม่ค่อยมีคนทำนะคะ อย่างที่เราบอกไปเนาะเช่นการห่วงใยคนอื่นดูแลคนอื่นมากกว่าตัวเองอย่างเงี้ย หรือการที่แบบคุณรักในงานอะไรคุณก็จะทุ่มเทกับสิ่งนั้นนะมากๆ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 ทุ่มเทแล้วก็คอยสอดส่องคอยพัฒนาคอยปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาคือแบบ เหมือนแบบเขาจ้าง10ทำหมื่นอะไรอย่างเงี้ยทำเยอะมากทำฉ่ำทำถึงอ่ะ ทำถึงถึงจริงๆ <laughs> ถึงใจเลยเห็นไหม ความดีนี่มันหอมหวานนะ เขาว่ากันว่าความดีมันเหมือนดอกไม้ใช่ไหม ให้เดินผ่านไกลๆอ่ะแต่ถ้าเป็นดอกไม้ที่มันกลิ่นหอมมากๆแค่เดินผ่านก็ยังต้องเหลียวหลังเลยนะมันความดีมันเป็นแบบนั้นจริงๆความดีเป็นเหมือนดอกไม้อีกอย่างที่มันไม่ต้องตะโกนบอกว่าตัวมันหอมนะหอมไหมหอมไหมอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เคยต้องตะโกนนะแต่คนอ่ะจะเหลียวหันไปมองเองด้วยประสาทสัมผัสที่เขารับได้อะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ คล้ายๆกันเนาะ แล้วก็ถัดมาในเรื่องถัดมาเนาะจากความประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าคนอื่นอะเขาสัมผัสได้ถึงความจริงใจในตัวคุณนะ ความจริงใจความมั่นคง ความสม่ำเสมอ มันเป็น3อย่างมันเป็น three เขาเรียกอะไรนะ เหมือนสูตร3อย่าง3ตัวที่มัน mix กันแล้วมันแบบมันว้าวมากๆ ทั้งๆที่เมื่อกี้ที่เราพูดไป3อย่างไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่ เป็นเรื่องแปลกหรือเรื่องใหม่เลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นความจริงใจความสม่ำเสมอความซื่อสัตย์อะไรพวกเนี้ย เป็นนามธรรมสุดๆเลย แต่กลับกลายเป็นว่าจะด้วยเทคโนโลยีหรือว่าจะด้วยอะไรก็ตามเนี่ยเราจะเห็นว่า มนุษย์ทุกวันนี้มันเหมือนมันมีช้อยเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่ามัน มันหลงไปกับ อะไรบางอย่างหรือเปล่าซึ่งทำให้สิ่งที่เคยเป็นเบสิกง่ายๆที่ทุกคนเคยมีอะค่ะมันหายไปแล้วพอมันหายไปหรือว่ามันจางมันน้อยลงอะมันเลยกลายเป็นของมีค่าขึ้นมาซะเฉยๆเลยอะ คือแบบ มันเหมือนกับเราจะเริ่มโหยหามิตรภาพที่ดีที่ดีจริงดีต่อใจเราอะ คนที่เป็นเพื่อนแท้ไม่ใช่เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดหรือว่า บอกรักทุกดอกแต่หลอกทุกสิ่งอะไรอย่างเงี้ย นะคะหรือใครสักคนที่ไม่ได้มาดีกับเราแค่ฉาบฉวยอะมาดีเพื่อที่จะต้องการอะไรบางอย่างเราก็หายไป เนาะเราอยากแบบ มีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่รักษากันไปแบบนี้ค่ะยาวนานซึ่งการรักษาเนี่ยมันต้องใช้ความสม่ำเสมอมากๆนะ คีย์เนี้ยจะเป็นที่สุดของที่สุดของความสำเร็จ ในสายตาเราโดยส่วนตัวนะคะความสม่ำเสมอเนี่ยมันนำพา อะไรดีงามเข้ามาหาในชีวิตเยอะมาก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  แล้วอีกอันหนึ่งอะมากที่สุดโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว ด้วยความที่คุณมี เมนหลักตรงเนี้ย จะเป็นอะไรนะความ จริงใจซื่อสัตย์มั่นคงสม่ำเสมออะไรประมาณเนี้ย มันทำให้คนอยู่ใกล้เขารู้สึกว่าปลอดภัย ปลอดภัยก็คือคนนี้คบได้เนาะหรือว่า มันไม่ใช่แค่อยากคบเฉยๆนะมันโคตรอยากคบเลยนะ คือแบบใครก็อยากมีเพื่อนแบบเนี้ยใครก็อยากมีแฟนแบบนี้ใครก็อยากมีคนในครอบครัวแบบนี้ใครก็อยากมีพ่อแม่แบบนี้นะคะคนที่ มีหัวจิตหัวใจที่ เห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะแล้วก็ทำความดีให้กับคนอื่นอย่างที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ไม่ค่อยได้มีข้อแม้อะไรมากนักแล้วก็ทำด้วยความสุขของเขาอย่างแท้จริงอ่ะมันหายากนะคะยาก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  คุณก็เลยกลายเป็น rare item ไปนะ อีกอันหนึ่งอันเนี้ยจะแหวกแนวไปสักนิดนึง ในมุมมองของเขาที่เขาตีค่าคุณไว้นะคุณกลายเป็นผู้ปกป้องอะ ผู้ปกป้อง เราคิดว่ามันก็โยงหรือว่าเชื่อมถึง พลังอำนาจของความรักที่ตัวคุณมีกับความถูกต้องอะค่ะคุณจะเป็นคนที่แบบว่า ถ้าเป็นคนใกล้ตัวเขาจะรู้เลยทุกคนจะขนลุกขนพองโดยเฉพาะถ้าไปทำผิดอะไรมาเพราะว่าคุณจะไม่ปล่อยไปนิ่งๆเฉยๆเงียบๆเด็ดขาดนะคะ คุณจะ บอกเขาเนาะจะเตือน คือแบบยอมเลยอะยอมให้เกียรติให้โกรธแต่ว่า ถ้าจะทำหลับหูหลับตาปล่อยให้คนที่รักทำผิดทำไม่ถูกต้องเนี่ย แล้วตัวเองเห็นอยู่แต่ไม่พูดอะไรเนี่ยเหมือนแบบเหมือนเป็นความผิดร้ายแรงอะเหมือนเป็นความรักจอมปลอมที่คุณไม่เคยอยากให้เป็นนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเป็นความปกป้องในอีกลักษณะหนึ่งเนี่ยคุณจะปกป้องหัวใจคนอื่นมากๆเลยนะ ปกป้องหัวใจคนอื่นด้วยการที่คุณจะดูแลเขาดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้และมีปัจจัย มีโอกาส มันเอื้อมันทำถึงทำได้อะค่ะคุณมักจะทำสิ่งนี้เสมอเนาะ สิ่งพวกนี้ฟังดูเหมือนไม่มีอะไรเลยนะแต่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าทั้งสิ้นเลยนะคะเป็นสิ่งที่คุณค่าแล้วก็เป็นตัวตนของคุณแบบดิบๆชนิดที่แบบไม่ได้ปรุงแต่งไม่ได้แบบว่า มีใครบังคับให้คุณทำหรือว่า ทำโดยมี hidden agenda อะไรแต่อย่างใดคุณแค่รักใครสักคนอย่างตรงไปตรงมาเท่านั้นเองแล้วก็อยากได้สิ่งใดกับชีวิตก็แค่ทำสิ่งนั้นกับคนอื่นนะคะเป็นการใช้ชีวิตโดยที่ปล่อยให้ เวรกรรมเขาทำงานอะ ทำสิ่งดีๆให้แรงส่งแรงกระเพื่อมดีๆออกไปอะส่งพลังงานดีๆออกไปอะค่ะไม่จำเป็นต้องไม่ต้องคาดหวังเลยเดี๋ยวมันสะท้อนกลับสิ่งนั้นมาเองนะคะประมาณนี้นะ ค่ะขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบาย